มีเรื่องราวความน่าประทับใจของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติค่ะ ถึงกับยกมือไหว้คนไทยขอบคุณ หลังจากที่มีคนช่วยพาไปส่ง เพราะว่าก่อนหน้านี้สองสาวชาวต่างชาติ ยืนโบกรถข้างทางอยู่ตั้งนาน โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เกาะช้างค่ะ เรียกว่าเป็นทริปที่สุดแสนประทับใจที่ชาวต่างชาตินั้น ยกมือขอบคุณหนุ่มไทยที่ช่วยขับรถพาไปส่งนะคะ โดยมีหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นกับเหตุการณ์นี้ โดยบางคนก็บอกว่านี่แหละนิสัยสังคมไทย คนไทยใจดีมีเมตตา ชอบช่วยเหลือ ถ้าเกิดมีกำลังแล้วก็ช่วยเหลืออย่างแน่นอน ชื่นชมและเป็นกำลังใจให้ แค่เราเป็นคนไทยเหมือนกัน เห็นแล้วยังประทับใจ แล้วก็ศรัทธาในหัวใจของผู้ที่ให้ ความงดงามจิตใจของคุณ น้ำใจของคุณสุดยอดมากๆเลย นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจะต้องประทับใจน้ำใจคนไทยแน่นอน บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเห็นแบบนี้แล้วรู้สึกตื้นตันใจ เป็นภาพที่เต็มไปด้วยความสุข สามารถเกิดขึ้นในหัวใจได้เสมอ แม้ว่าตัวเองจะไม่เคยทำแบบนี้ก็ตาม บางคอมเมนต์บอกว่าเจอนักท่องเที่ยว เราคนไทยก็ต้องช่วยกันค่ะ เป็นเจ้าบ้านที่ดี ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นักท่องเที่ยวต่างชาติจะได้มาเที่ยวเมืองไทยเยอะๆ โดยเฉพาะที่ต่างประเทศ นักท่องเที่ยวชอบยืนโบกรถรอรับกันอยู่บ่อยๆ เป็นเรื่องปกติ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับน้ำใจของคนใช้รถใช้ถนน บางคนก็ไม่สนใจ แต่ว่าไม่แน่ คนที่ไม่กล้ารับ เขาอาจจะพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นก็ได้บางคอมเมนต์บอกว่าเห็นด้วยค่ะ ฉันขายของมาหลายปีอยู่ปากทางลาดพร้าว มีฝรั่งมาถามว่าจะไปที่ไหน ฉันก็ยืนงงอยู่ตั้งนาน ฉันไม่เข้าใจ ที่จริงไม่ใช่ไม่อยากจะตอบเขานะ แต่ว่าเรายอมรับว่าเรามีความรู้น้อย จะฟังภาษาต่างประเทศก็ไม่ออก เขียนใส่กระดาษเราก็ไม่รู้ว่าจะเขียนว่ายังไง ก็เลยต้องบอกให้คนข้างๆ ช่วยตอบเขาให้หน่อย คนข้างๆก็ไม่รู้ภาษาอังกฤษอีก ไม่รู้ว่าชาวต่างชาติเขาจะเข้าใจผิดหรือเปล่าบางคอมเมนต์ก็บอกว่าประทับใจในความมีน้ำใจของคนไทย ดูสิ ชาวต่างชาติก็น่ารัก ยกมือขอบคุณด้วยนะ มีความสุขจังเลยที่ได้เห็นภาพแบบนี้ ท่านคือผู้ยิ่งใหญ่ของชาติไทยค่ะ ชื่นชมคนดี นี่แหละเมืองไทย เป็นสถานที่ที่ชาวต่างชาติอยากจะมาเที่ยวที่สุดแล้ว บางคอมเมนต์บอกว่าอยากเห็นน้ำใจคนไทยแบบนี้เยอะๆจังเลย โดยส่วนตัวชอบนะ ไม่ว่าใครทุกชีวิตก็อยากจะช่วยเหลือหมดเลย คุณเป็นคนที่มีใจหล่อมาก อยากให้สังคมไทยเป็นแบบนี้ เหมือนกับที่ทุกๆคนเป็น คุณคือคนไทยตัวอย่างเลยครับ นี่แหละน้ำใจของสยามเมืองยิ้ม ขอบคุณคนไทยที่คอยช่วยเหลือทุกๆคน ขอให้คนไทยทุกคนรักษาวัฒนธรรมไทยไปนานๆ คนไทยส่วนใหญ่ก็มีน้ำใจแบบนี้แหละ คิดว่าถึงแม้เขาจะไม่เข้าใจภาษาอังกฤษ อาจจะกลัวคนพูดไม่รู้เรื่อง ชาวต่างชาติก็น่าจะพอเข้าใจ เพราะว่าส่วนใหญ่คนไทยจะช่วยเหลือนักท่องเที่ยวเสมอ บางคอมเมนต์บอกว่าแค่รอยยิ้มที่คนไทยมีให้ชาวต่างชาติ เขาก็ประทับใจแล้วครับ ถึงแม้ว่าจะช่วยเหลือเขาไม่ได้ คนไทยส่วนใหญ่น้ำใจดีงาม นี่แหละเป็นการสร้างผลงานให้กับเมืองไทย ว่าคนไทยนั้นใจดีและมีน้ำใจมากๆ บางคนก็บอกทำดีทำได้ไม่อายใคร ทำบ่อยๆเลยจะได้ชิน บางคอมเมนต์ก็บอกว่าคุณเป็นตัวแทนหมู่บ้านเลยนะ แบบนี้แหละ หลายๆคนอาจจะไม่กล้ารับก็ไม่แปลกค่ะ แต่ว่าคนที่กล้ารับเราก็ยกนิ้วให้เลย บางคอมเมนต์บอกโอ้โหเจอแบบนี้ดีงามพระราม8คนไทยใจดีที่สุดในโลก น้ำใจไม่เหมือนน้ำกินนะ หาได้ยากมากๆ ขอบคุณที่ช่วยกันรักษาประเทศไทย ให้มีแต่คนรัก นักท่องเที่ยวจะได้มาเที่ยวเยอะๆ พี่น้องคนไทยจะได้มีรายได้เยอะแยะกันทั่วหน้า บางคอมเมนต์บอกคนตราดเนี่ยใจดีทั้งจังหวัดเลยนะคะ ขอบอกรักษาความดีอันนี้ไว้เหมือนเกลือรักษาความเค็ม คนไทยทั้งหลายเอ่ยขอบคุณที่ช่วยเธอนะครับ บางคอมเมนต์ก็บอกเห็นแล้วแอบชื่นชม ยอดเยี่ยมจริงๆ ขนาดเราอยู่ต่างประเทศ เรายังไม่กล้ารับคนแปลกหน้าขึ้นรถเลย เพราะว่ากลัวอีกอย่างหนึ่งเราเป็นผู้หญิงค่ะ ก็เลยไม่ค่อยกล้ารับใคร บางคอมเมนต์ก็บอกว่าความดีที่ท่านทำในวันนี้ จะส่งผลให้ท่านพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์เลยน้ำใจตอนนี้หายากมากๆ บางคอมเมนต์บอกว่าขอบคุณคนไทยคนนั้น คุณเป็นคนน่ารักจริงๆ ฝรั่งก็ดูดี รู้จักวัฒนธรรมไทย ยกมือไหว้ดูอบอุ่นจริงๆ คนไทยต้อนรับนักท่องเที่ยวได้ดี เขาก็จะบอกต่อว่าคนไทยเราเป็นประเทศที่มีน้ำใจ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าถ้าพูดจริงๆ ทุกสังคมทุกประเทศย่อมมีคนดีและคนไม่ดีปะปนกัน คนทำดีก็มีความสุขทั้งกายและใจ แต่ว่าคนที่ทำไม่ดีเขาก็จะทุกข์ใจหลังจากที่ทำอะไรลงไปแล้ว บางคนถึงก็บอกว่านี่แหละเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ประเทศไทยเรามีมากกว่าประเทศอื่น ลงทุนน้อยแต่ได้ผลคุ้มค่า ขอให้คนไทยรักษาความดีแบบนี้เอาไว้ครับ ทะเลยังไม่สวยเท่ากับน้ำใจของคุณเลย บางคอมเมนต์บอกว่าสาเหตุที่รถคันก่อนไม่ได้รับนักท่องเที่ยวขึ้นไป เขาอาจจะเป็นรถบรรทุกหมูหรือเปล่า ส่วนคันที่2เป็นรถพ่วง คันที่3ก็เป็นรถ10ล้อ คนที่4เป็นรถมูลนิธิ จนมาถึงคันที่คุณรับชาวต่างชาติครับ คนไทยไม่ได้ใจดำนะ แต่ว่ารถบางอย่างก็ช่วยนักท่องเที่ยวไม่ได้จริงๆ บางคอมเมนต์บอกว่าสำหรับเราคิดว่าถ้าพอช่วยเหลือได้ก็จะช่วยเขาค่ะ ขอบคุณแทนความมีน้ำใจของน้องที่รับนักท่องเที่ยวขึ้นมาด้วยนะคะทำให้ประเทศไทยน่าอยู่มากขึ้นจริงๆ บางคอมเมนต์บอกว่าส่วนใหญ่คนไทยอยากจะช่วยเหลืออยู่แล้วครับ แต่ว่าเท่าที่เจอปัญหาก็คือการสื่อสารไม่ค่อยได้ ก็เลยไม่กล้าช่วย ยิ่งการศึกษาไม่ได้สอนให้เด็กไทยแสดงออกมาเท่าไหร่นัก ภาษาก็พูดไม่ได้ ก็เลยทำให้ยิ่งไม่กล้าแสดงออกเข้าไปใหญ่ทำให้บางคนไม่กล้าช่วยเหลือ บางคอมเมนต์ก็บอกว่านี่แหละเป็นสิ่งที่มีค่ามากกว่าเงินที่ซื้อไม่ได้ หาได้ยากจริงๆจากคนสมัยนี้ น้ำใจที่หายไปมากจากคนปัจจุบันนานๆจะเจอที แค่ขึ้นหลังกระบะคงจะไม่อันตรายหรอก ช่วยกันได้ก็ต้องช่วย ถ้าเป็นต่างประเทศเห็นโบกกันบ่อยมากๆ แต่ที่เมืองไทยคงจะไม่ค่อยชินนัก เพราะว่าไม่ค่อยมีใครมายืนโบก กลัวจะโดนปล้นปาดคอกันมากกว่า ยิ่งปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติก็ต้องระมัดระวังด้วยกันทั้งนั้น บางคอมเมนต์บอกว่าการดูแลและการช่วยเหลือนักท่องเที่ยวเนี่ยถือว่าเป็นวัฒนธรรมและเป็นหน้าที่ที่ดีของคนไทยเลยนะไหนๆก็ไหนๆแล้วช่วยกันเถอะเพราะว่าคนไทยมีน้ำใจงดงามอยู่แล้วบางคอมเมนต์บอกว่านี่แหละคือหลักฐานที่ทำให้ชาวโลกเห็นว่าเมืองไทยคือสยามเมืองยิ้มและคนไทยนั้นมีน้ำใจอย่างมากบางคอมเมนต์ก็บอกว่าผมเองก็เคยรับชาวเยอรมันครับระหว่างทางจากปายมาส่งที่เชียงใหม่พอถึงเชียงใหม่จะรีบลงประมาณว่าเกรงใจมากๆก็เลยบอกเขาว่าไม่เป็นไรคุยไปคุยมาก็เลยพาไปส่งถึงโรงแรมถึงไม่มีคลิปก็ดีใจที่ได้ช่วยเหลือชาวต่างชาติตอนนั้นไม่กล้าอัดคลิปมาครับเราก็ไม่รู้ว่าเขาเต็มใจจะให้ถ่ายหรือเปล่าบางคอมเมนต์บอกว่าคนไทยช่วยกันรักษาภาพพจน์การท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวต่างชาติจะได้ประทับใจต่างจากแท็กซี่กับตุ๊กตุ๊กหรือว่าพวกพ่อค้าแม่ค้าบางคน บางคนนั้นเห็นแก่ตัวมากเกินไปก็เลยทำลายภาพลักษณ์การท่องเที่ยวไทยไปโดยไม่รู้ตัวบางคอมเมนต์บอกว่าเห็นแล้วกราบหัวใจทองคำของคุณพี่เจ้าของรถที่จอดรับชาวต่างชาติค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณพี่คนนี้หรือคุณพี่ท่านใดก็แล้วแต่พวกท่านได้ทำประโยชน์สูงสุดแก่ประเทศชาติขอให้ชาวไทยรักษาน้ำใจแบบนี้ที่มีต่อนักท่องเที่ยวทำให้พวกเขาติดตรึงในหัวใจชาวต่างชาติตลอดไปบางคอมเมนต์บอกว่าโดยส่วนตัวเราคิดว่าคนไทยนั้นใจดีเพราะว่าศาสนาและวัฒนธรรมของคนไทยที่เป็นประเพณีมาตั้งนานแล้วบางคอมเมนต์ก็บอกว่าเราเคยช่วยฝรั่งหนุ่มคนหนึ่งเหมือนกันเมื่อ3 ปีก่อนจำไม่ค่อยได้เห็นเขาเดินอยู่แถวบ้านที่ชลบุรีตอนนั้นก็เลยพาเขาไปส่งที่พัทยาแต่ว่าตอนนั้นไม่มีโทรศัพท์ก็เลยไม่ได้อัดคลิปมาบางคอมเมนต์ก็บอกเห็นภาพแบบนี้แล้วชื่นใจค่ะเหมือนกับเป็นมนุษย์ช่วยเหลือซึ่งกันและกันไม่ว่าจะเป็นชาติไหนก็ประทับใจทั้งนั้นคุณเป็นผู้มีน้ำใจอันประเสริฐขอให้เจริญก้าวหน้าและมีความสุขมากยิ่งขึ้นไปนะคะบางคอมเมนต์บอกว่าคนไทยทุกคนอยากสร้างความทรงจำดีๆให้กับชาวต่างชาติรวมถึงการได้ช่วยเหลือเพื่อนพี่น้องเป็นภาพพจน์ที่งดงามน่าชื่นชมจริงๆค่ะนี่แหละเอกลักษณ์ของไทยเป็นดินแดนที่มีจิตใจและยิ้มแย้มแจ่มใสช่วยเหลือกันแบบนี้รักประเทศไทยจริงๆ